สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับการสรุปบทเรียนภาษาเกาหลีจากหนังสือภาษาเกาหลี ม.โซลนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ใน grammar ข้อที่สองของ part ที่หนึ่งบทที่แปดนะครับผมอ่ะวันนี้ก็ขอเสนอ grammar ที่ว่าด้วยกฎที่ผันไม่เป็นไปตามกฎของทีกึดนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับผมทีกึดพยุนคิวชิกนะครับผมก็คือการผันไม่เป็นไปตามกฎของทีกึดนะครับอ่าโอเคมันเป็นเรื่องอะไรโอเคอ่ะเรามาดูสมการกันเลยเนาะมันก็คือทำนองที่ว่า verb นะครับผมรูปพจนานุกรมหรือ verb ดาเนี่ยตัดดาทิ้งแล้วก็ตัวข้างหน้าดาเนี่ยครับก็คือมีตัวสะกดทีกึดเนาะแล้วก็เวลาผันนะครับผมผันหรือว่าบวกรูปสระอารูปสระเช่นอาโยหรืออโยนะครับผมอาอแล้วก็อือนะครับผมอ่ะตัวทีกึดตัวเนี้ยจะต้องเปลี่ยนเป็นลีอึนนะครับผมเช่นเราจะผันเป็นรูปอาโยอโยหรืออึนกาโยที่เราเรียนไปเมื่อ อี พี ที่แล้วเนาะสำหรับอึนกาโยอ่ะตัวทีกึดตรงเนี้ยก็จะเปลี่ยนเป็นลีอึนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าเนาะเพื่อความเข้าใจมากขึ้นเดี๋ยวยังไงก็พอสแล้วก็จดสมการนี้ไว้ก่อนก็ได้นะครับผมเอาตามที่ตัวเองเข้าใจผมจะลบแล้วนะโอเคครับผมอ่ะตัวอย่างนะครับผมอ่ะคุณบีอูรีพวกเราคาจีด้วยกันคอรึนกาโยอ่ะโอเคอันนี้มาจากคำว่าคอตตานะครับผมคอตตาจริงๆถ้ารูปพจนานุกรมนี่มันจะเป็นตัวนี้นะครับผมคอตตาตัดดาทิ้งเห็นไหมมันเป็นทีกึดทีกึดก็จะเปลี่ยนเป็นลีอึนนะครับผมก็จะเป็นคอรินกาโยโอเคพวกเราเดินกันไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะพอจะเข้าใจเนาะก็คือตัดดาทิ้งแล้วผันเป็นรูปอึนกาโยก็คือรูปเนี้ยรูปนี้ใช่ไหมมันเป็นเสียงอือตามสมการที่ผมพาเขียนไปเมื่อกี้เนาะฉะนั้นทีกึดตัวเนี้ยก็จะเปลี่ยนเป็นลีอึนก็จะเป็นคอรินกาโยครับผมอ่ะคุณ A เนี่ยเขาถามว่าพวกเราเดินกันไหมอ่ะคุณ B ก็ตอบเนโชวาโยค่ะดีค่ะโอเคค่ะประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเคโอเคโอเคครับเดินไปครับโอเคมาดูตัวอย่างข้างล่างนะครับผมตัวอย่างข้างล่างอ่าประโยคแรกนะครับผมอเจบอลแฮตซโยอ่าอเจก็คือเมื่อวานนี้นะครับผมอ่าเมื่อวานเนี้ยเอ่อทำอะไรมอลก็มาจากคำว่ามอรึนนะครับผมอ่าผมพาผมพาไอเขาเรียกว่าอะไรผมเฉลยไปแล้วเนาะว่ามอลแปลว่าอะไรใน อี พี ก่อนหน้านี้มาจากคำว่ามอที่แปลว่าอะไรแล้วก็อึลมอรึมอรึนมาจากคำว่าลึนนะครับผมที่เป็นคำชี้เนาะก็คืออะไรถูกทำนั่นเองก็คือทำอะไรอ่าโอเค ทีนี้คำตอบนะครับเขาตอบว่า คงวอน คงวอนก็คือสวนสาธารณะนะครับผม เอซอ เป็นคำช่วยตามที่ตามด้วยสถานที่นะครับ บ่งบอกว่าเราทำอะไรที่นั่นนั่นเองนะครับผม อ่ะ เขาทำอะไรครับเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ คอรอซอโย อ่ะ เห็นไหม มันมาจากคำว่าคอตตานะครับผม คำนี้ แล้วต่อด้วย ออดใช่ไหมครับ ผันเป็นรูปออดซอโย ก็คือเป็นการกล่าวถึงประโยคบอกเล่าที่เกิดขึ้นในอดีตนั่นเองนะครับผม แล้วคอตตาใช่ไหม อ่ะ ตัดดาทิ้งเนาะ มันก็จะเหลือทีเกิด ทีเกิด พอตามด้วยออด เสียงออด อาเป็นเสียงอ มันก็จะกลายเป็นรีอึนนะครับผม ก็คือตัวนี้นั่นเองก็จะเป็นคอรอซอโย ก็คือ อ่า เดินที่สวนสาธารณะนั่นเองครับผม มาดูตัวอย่างต่อไปนะครับผม ประโยคต่อไปนะครับผม 우리 버스를 탈까요 อ่า อันนี้มันมาจากคำว่า เอ่อ อึน อันนี้เป็นอึนกาโยเนาะ มาจากคำว่าทาดา ทา ใช่ไหมที่เราเรียนไป เอ่อ รอบที่แล้วที่หมายถึงขึ้นรถหรือขี่รถ อ่า ใช่ ทาดานะครับผม อ่า ก็คือพวกเรา อันนี้พอซื้อหมายถึงบัสนะครับ รถบัสนั่นเอง พวกเราขึ้นรถบัสกันไหม อะไรประมาณนี้ เอ่อ ทีนี้คำตอบนะครับ เขาก็ตอบว่า อานิโอ อันนี้ก็คือ ขอ ขอรอซอ ขายโย ก็คือไม่ล่ะ เดินไป อะไรแบบนี้ ก็คือไม่ ฉันเดิน ฉันจะเดินไปนะ อะไรแบบนี้ ก็คือไม่ค่ะ เดินไปค่ะ เอ่อ อันนี้นะครับ มันมาจากคำว่า ปึ๊บ อ่า คอต จริงๆอ่ะ มันมาจากคำว่า คอตตา อันนี้มันเป็นไวยากรณ์นะครับผม บวกด้วย อซอ ใช่ไหมครับ โดย โดยเดินไป ไปโดยอะไร ไปโดยการเดินนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม แต่ว่า เอ่อ มันอาจจะเจอไวยากรณ์ที่เรายังไม่ได้เรียนเนาะ ตัดดาออกใช่ไหม เอามาจาก เอามาเติม อซอคาโย ก็คือไปโดยการเดิน ก็คือเดินไปนั่นเองนะครับผม ตัวทีเกิดตัวเนี้ยก็จะเปลี่ยนเป็นรีอึนตัวนี้นะครับผม โอเค เราก็จำ เราจำ คือเขาจะมีคำศัพท์ใหม่มาให้อยู่ แต่ว่าผมไม่ได้พาไปคำศัพท์ใหม่ อันเนี้ยจำไปเลย จำไปอย่างนี้เลยนะครับผมว่า รีอึน คอ ลอ ซอ อันนี้ทริคนะครับผมให้จำไปเลย แล้วแต่ใครถนัดนะครับ แต่ผมถนัดจำไปเลย เราจะได้มาผันที่ตัวเนี่ย คาดาเป็นคาโยทีเดียวเลย ก็คือ คอรอซอ คาดา หมายถึงเดินไปนะครับผม เวลาเอามาใส่ประโยคก็คือถ้าเราจะบอกว่าเดินไปเนี่ย เราก็แค่ คอรอซอ คาโย แค่นั้นเอง ก็ผันตัวคาตัวนี้แทน เห็นไหม มันมาจากรูปพจนานุกรม คาดา อันนี้ก็จำแบบนี้ไปเลยนะครับ จะง่ายกว่า ก็คือแต่ว่ารากจริงๆมันก็มาจากคำว่า คอตตา ตัดดาทิ้งบวกด้วยอซอ คาดา นะครับผม อ่ะ โอเค อันนี้ก็หมายถึงไม่เนาะ เดินไป ทีนี้มาตัวอย่างประโยคที่สามนะครับผม 한국 음악은 เอ่อ ดนตรี 음악 หมายถึงดนตรีนะครับผม อ่า ดนตรีเกาหลีเนี่ยนะ 듣지만 한국 뉴스는 อ่า 지만 ก็คือแต่เนาะ เราเรียนมาแล้ว อันนี้เป็นไวยากรณ์ ก็คือ 듣 อันนี้มาจากคำว่า 듣다 นะครับผม ที่หมายถึงฟังนั่นเองนะครับผม 듣다 ตัดดาทิ้ง บวกด้วย 지만 ก็คือ เอ่อ ฟัง 음악 หมายถึงดนตรีเนาะ อ่า ฟังดนตรีเกาหลีนะ แต่ แต่อะไร 한국 뉴스 한국 หมายถึงเกาหลี 뉴스 หมายถึงข่าวนะครับผม แต่ข่าวเกาหลีเนี่ยนะ 안 들어요 อ่า เห็นไหม ไม่ ไม่อะไร ไม่ฟัง ไม่ฟังข่าวนั่นเอง ฟังเพลงเกาหลี แต่ว่าไม่ฟังข่าวเกาหลี อันนี้มาจากคำว่า 듣다 เมื่อกี้เนาะ ที่ผมบอก 듣다 ปุ๊บ อ่า ตัดดาทิ้ง บวกด้วย อโย ตัว ทีกึดตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นรีอึนทันทีนะครับผม อ่า ก็จะเป็น 들어요 อันนี้ไม่งงเนาะ โอเค ประโยคสุดท้ายนะครับผม อ่า 라디오 เรดิโอ ก็คือวิทยุนั่นเองครับ อ่า 라디오를 잘 들으세요 อ่า กรุณา กรุณาฟังวิทยุให้ดีๆนะ อะไรประมาณนี้ครับผม อันนี้ อือเซโย เรา เราเรียนมาแล้วเนาะ มันหมายถึงกรุณานั่นเองนะครับผม อันนี้มาจากคำว่า 듣다 ที่แปลว่าฟังนะครับผม ตัดดาทิ้ง ทีกึด เปลี่ยนเป็นรีอึน เพราะว่ามันเจออือนั่นเอง เหมือนสมการที่ผมเขียนไปเมื่อตอนเริ่ม อี พี นะครับ โอเค เข้าใจกันแล้วเนาะ ต้องฝึกบ่อยๆนะครับ เพราะว่า <laughs> มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนกว่าภาษาไทยของเราเนาะ อ่า แล้วก็ประโยคข้างล่างยังไงก็ไปหัดทำมานะครับผม ผมก็จะไม่พาเฉลยเนาะ อ่า แต่ผมก็จะมาพาอ่านคำศัพท์ใหม่ ซึ่งจริงๆผมก็เฉลยไปบ้างแล้วเนาะ สำหรับคำศัพท์ที่เจอในตัวอย่าง แต่ว่ามันจะมีบางคำศัพท์ที่เราไม่ได้เจอในตัวอย่าง แต่เราเจอในแบบฝึกหัด ซึ่งเราจะต้องไปทำแบบฝึกหัดต่อนะครับผม สำหรับใครที่อยาก เอ่อ ฝึกต่อก็คือแบบฝึกหัดอันนี้นั่นเองครับผม อ่ะ เรามาดูคำศัพท์ใหม่เนาะ คำศัพท์ใหม่ คอตา ผมก็เฉลยไปแล้วนะครับผม หมายถึงเดิน พอซือ หมายถึงรถบัสนะครับผม ทาดา หมายถึงขี่นะครับผม หรือขึ้น หรือโดยสารนั่นเอง โอเค อันนี้ก็คือ อ่ะ อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมบอกให้จำไปเลย อันเนี้ยเขาก็เหมือนกับว่า อันเนี้ยเรา อซอเรายังไม่ได้เรียนมั้ง เขาก็เลยแบบให้เราจำไปเลยนะครับผม อ่า คอรอซอ คาดา หมายถึงเดินไปนั่นเองครับผม อ่ะ โอเค เดินเท้าไปนั่นเองนะครับผม อ่ะ ก็จำแบบนี้ไปเลย เวลาเราไปใช้เราจะได้แบบผันแค่คาดาอย่างเดียวเนาะ แล้วแต่ใครถนัดนะครับ โอเค อึมหมัก อึมอักนะครับผม แต่ว่าเราโยงเสียงด้วยเนาะ เป็นอือหมัก อือหมักหมายถึงดนตรีนะครับผม ถึดตาหมายถึงฟัง นิวซือหมายถึงข่าว ลาจิโอหมายถึงวิทยุนะครับผม ชัลหมายถึงอย่างดีนะครับผม หรือดีๆ ก็คือเราเจอกันไปแล้วเนาะในประโยคสุดท้ายของแบบฝึกหัด เอ๊ะ คำศัพท์พวกนี้ก็คือแสดงว่าเราก็เจอไปหมดแล้วดี แสดงว่าในแบบฝึกหัดก็ไม่มีคำศัพท์ใหม่แล้วนะครับผมก็มีแค่ในตัวอย่าง ซึ่งผมก็พาเฉลยไปหมดแล้วนั่นเอง ครับผมก็เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าเนาะ บ๊ายบาย